สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้เราก็ชมรุ่นตัว ยกสูงนะคะ X Series สีขาวมุกเป็นรุ่นแคปไปแล้ว วันนี้หนึ่งพามาชมรุ่นตัวยกสูงสีดำกันบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะกับสีดำโอ้โห ท้องฟ้าวันนี้ดูสวยๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบรถค่ะที่มีการออกแบบนะคะ ต้องบอกว่าสไตล์ของ X Series เนี่ยเขาจะโดดเด่นนะคะ แล้วก็ไม่ซ้ำกับใครอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าชุดแต่งของเขานะคะตกแต่งมาให้จากโรงงานค่ะ นี่เลยหนึ่งพาชมรอบๆคันก่อน รุ่น X Series นะคะ ตัวยกสูงมีให้เลือก 2 สีนะคะ ก็จะมีสีดำแบบนี้แล้วก็สีขาวมุกค่ะทำมาเพียงแค่ 2 สีเท่านั้นนะคะ เมื่อวานนี้ก็พาชมสีขาวมุกไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นตัวรุ่นแคปยังจอดอยู่ที่หน้าโชว์รูมนะคะสำหรับใครอยากที่จะ สัมผัสตัวจริงนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีคาดเหมือนกันนะคะ เป็นคาดสติกเกอร์รูปตัว X นะคะ แล้วกระจังหน้าของเขานะคะ ด้วยความที่รถเป็นสีดำนะคะ แล้วก็สไตล์ของ X Series ก็จะมีการตัดกันกับสีแดงแบบนี้นะคะ ก็จะดูแบบเข้มๆนะคะ แล้วก็ดูแบบว่า สปอร์ตร้อนแรงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้อีซูซุสีแดงนะคะ เห็นสีแดงแบบนี้นะคะ ก็คือรุ่น ที่เป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series นั่นเอง แต่บางท่านนะคะก็ออกตัวรุ่นปกติ Highlander นะคะ แต่ก็มีการเปลี่ยนตัว หนังสือ Isuzu ให้เป็นสีแดงได้นะคะ คุณลูกค้าเปลี่ยนได้นะคะตัวนี้ แต่ว่ามันต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งว่าจะใช้โครเมียม หรือว่าจะใช้เป็นตัวสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะก็จะเป็นสีดำตัดกันกับสีแดงแบบนี้ค่ะ นี่เลยดูสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัว ล้อที่มาจากโรงงานกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ตัวสีของเขานะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมี ตัวโลโก้อีซูซุอยู่ตรงกลางนะคะ ขนาดซีรีส์ยางของล้อแม็กขอบ 18 นะคะ จะอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ ถ้ารุ่นตัวนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเขาก็ดูโดดเด่นดูสวยนะคะ มาจากโรงงานแล้ว แต่ถ้าใครอยากเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับเจ้าตัวรถก็สามารถเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เพิ่มสไตล์ของแต่ละท่านได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือ X นะคะ เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปชมภายในกันค่ะ นี่เลย แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ภายในนะคะการออกแบบของเขานะคะก็จะเป็นหนังนะคะ แล้วก็มีการเดินด้ายสีแดงนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วค่ะ เป็นหน้าจอสัมผัส อ๋ออนุรถนะคะ วันนี้ก็น่าจะมีรถมาลงแล้วนะคะเทรลเลอร์นะคะ นี่เลย อ่ะมาชมรถกันต่อค่ะ หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ค่ะสำหรับรุ่นตัว Isuzu Highlander X Series นะคะอาจจะมีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็ออโต้เลยนะคะ มี 2 ทางเลือกให้เราเลย แล้วแต่ว่าใครอยากจะใช้งานแบบไหน เกียร์ธรรมดาก็ได้อารมณ์นะคะ ใช้ใส่เกียร์ง่ายนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้เนี่ยก็ใช้งานง่ายค่ะสำหรับใครที่อยากขับแบบสบายๆก็ใช้ออโต้ได้เลยค่ะ ตัวเบาะนะคะก็จะเหมือนกันกับ เจ้าตัวสีขาวมุกก็คือภายในของตัวรถนะคะ จะเหมือนกัน แตกต่างกันที่สีภายนอกที่ลูกค้าจะเลือกว่าจะเอาสีดำหรือว่าสีขาวมุกนะคะนี่ค่ะ การเดินด้ายของเบาะนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ นี่เลย ตัวนี้นะคะเวลาที่เรานะคะ ติดไฟแดงนะคะ แล้วก็คือว่าเขาเนี่ยจับได้ว่าเรากำลังจะติดไฟแดงแล้วนะคะ เครื่องยนต์จะดับไปลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่อยากให้มันดับเวลาที่เราแตะเบรกนะคะ ก็คุณลูกค้าก็มากดตรงปุ่มนี้นะคะ แต่เวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งเขาก็จะ standby การทำงานนะคะ มันก็จะดับอีก แต่ก็มากดปิดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารทางด้านหลังนะคะ มีแอร์หลังให้ เพราะว่าเกรดของ X Series นะคะ เป็นตัวเกรด Z นะคะ ที่เอามาทำค่ะ นี่เลย แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งของตัว X Series ค่ะ นี่ก็จะมีสติกเกอร์คาดด้านหลังมาด้วยนะคะ สีดำก็มองแทบไม่เห็นกล้องเลยนะคะ กล้องเราเป็นแบบ built-in ค่ะ ให้ความปลอดภัยแล้วก็ออกแบบให้มีความสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ มองไปเนี่ยแทบไม่เห็นเลยว่ามีกล้องนะคะ ที่ออกแบบแบบ built-in ติดอยู่ทางด้านหลังด้วยค่ะ นี่เลย ดูแบบเท่นะคะ แล้วก็สวยสปอร์ตนะคะ ด้วยสไตล์ของ X Series ถ้าใครชอบรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็สั่งจองเนี่ยต้องรอสักระยะหนึ่งนะคะ อันนี้เจ้าหน้าที่นะคะ พี่ไก่ฝ่ายทะเบียนของเราก็กำลังออกไป ปฏิบัติหน้าที่ที่ขนส่งนะคะ วันนี้เราก็มีรถจอดอยู่หลากหลายรุ่นนะคะที่โชว์รูมค่ะ นี่เลย ตัวนี้ก็ Highlander LDA ค่ะ รุ่นของเจ้าตัว X Series นะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นการ กดปุ่ม Start นะคะ เอาเป็นว่าใครชอบรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ โปรโมชั่นปังๆ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็โชว์รูมของหนึ่งนะคะ อยู่ติดกับถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนะคะ อยู่ใกล้กับโรบินสันนะคะ ข้างๆกันกับฮีโน่เลยนะคะ ใครอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริง ๆนะคะ สามารถที่จะ แจ้งกันล่วงหน้าได้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยหนึ่งก็ต้องออกไปหาลูกค้าทางด้านนอกโชว์รูมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ